ยำปากบานค่ะ ร้านน๊อตโตะยำปากบานนะคะ ลูกค้าสั่ง3ถาดจุกๆ เรามาดูนะคะยำปากบานอ่ะ เดี๋ยวก่อนน้องวันปลง ปากบานปลาร้าลูกค้าสั่งมาเป็นอะไรนะ
อันนี้ไปแล้วนะ
เผ็ดเปรี้ยวน้อยเผ็ดกลาง นี่ น้ำยำแบบฉ่ำๆตึงๆอย่างนี้เลยไม่มีห่วงเครื่องไม่ห่วงน้ำยำนะคะสามารถสั่งข้าวเหนียวสั่งขนมจีนมาคลุกน้ำกินได้เลย หรือจะสั่งท็อปปิ้งเพิ่มไปใส่ยำได้เนาะลูกค้าชอบสั่ง บางคนลูกค้าน้ำยำเหลือนะสั่ง ใส่ถุงกลับบ้านด้วยนี่ แบบนี้เลยนะคะปูม้ากุ้งกั้งหอยแครงหอยชิรีหอยนางรมไปอีกโซะเข้าไป โซะเข้ามา โซะเข้าไปแล้วก็โซะเข้ามา เทไปเลยนี่ยกยัว แบบนี้เลยนะจ๊ะพูนพรูน แบบนี้เลยจับหน่อยนะคะ แล้วก็ นางรม ไข่ปลาเลเซียว ไข่แมงดา ไข่กรุ้ง แล้วก็ ปิดจ็อบด้วย ปลากรอบนะคะ ยำปากบานที่แท้ทรูต้องนะโตะยำปากบานนะคะแซ่บสดซีด